สวัสดีครับ ช่วงนี้ยินดีต้อนรับสู่รายการ สร้างคำถามหาคำตอบนะครับ เราไปสร้างคำถามกันเลย สร้างคำถามวันนี้บุหรี่ไฟฟ้าคืออะไร หาคำตอบคือ บุหรี่ไฟฟ้าคืออุปกรณ์ที่ใช้แบตเตอรี่ในการสร้างความร้อนและไอน้ำที่ประกอบด้วยสารเคมีต่างๆ โดยไม่มีการเผาไหม้ใบยาสูบเหมือนบุหรี่ทั่วไป ผู้สูบจะได้รับสารนิโคตินจากของเหลวที่ระเหยออกมาเป็นไอนั่นเองครับ บุหรี่ไฟฟ้าประกอบไปด้วย 3 ส่วน คือ 1. แบตเตอรี่ทำหน้าที่ให้พลังงานเพื่อสร้างความร้อน 2. ตัวทำความร้อนทำหน้าที่ ทำให้ นะครับนำยาสูบ บุหรี่ไฟฟ้ากลายเป็นไอ 3. น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าประกอบด้วยสารนิโคติน สารแต่งกลิ่นรส และสารเคมีอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ บุหรี่ไฟฟ้ามีความอันตรายต่อสุขภาพหลายอย่างทั้งระบบการ หายใจหัวใจและระบบประสาทอาจส่งผลให้เกิดโรคปอดอักเสบได้ และ โรคหลอดเลือดหัวใจ นอกจากนี้ยังมีสารเคมีอันตรายที่อาจก่อให้เกิดโรคมะเร็ง และส่งผลต่อการพัฒนาสมองของเด็กและวัยรุ่น ส่วนของน้ำยาที่ถูกทำให้เป็นไอเข้าสู่ร่างกายจะมีสารประกอบหลักคือ 1. นิโคตินเป็นสารที่ทำให้ร่างกายเสพติดการสูบบุหรี่ 2. โพรไพลีนไกลคอลนะครับทำให้เกิดอาการไอ 3. กลีเซอรีนนะครับ เป็นสารเพิ่มความชื้นเมื่อผสมกับสาร โพรไพลีนไกลคอลนะครับทำให้เกิดอาการไอ 4. การแต่งกลิ่นรส นะครับเป็นสารเคมีที่ใช้กับอาหารทั่วๆไปนะครับแต่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเมื่อเปลี่ยนรูปแบบเป็นไอที่สูบแล้วจะเกิดผลกระทบต่อร่างกายอย่างไร สารเคมีต่างๆที่พบในน้ำยาก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้นั่นเองครับ โทษของบุหรี่ไฟฟ้า มีปริมาณนิโคตินเท่ากับบุหรี่ทั่วไปจำนวน 20 ม้วนเลยทีเดียวนะครับ และสารนิโคตินที่ก่อให้เกิดโทษต่อร่างกาย อนุภาคขนาดเล็กกว่า PM 2.5 คือประมาณ 1.0 ไมโครกรัม ไอ ระเหยจากบุหรี่ไฟฟ้ามีขนาดเล็กกว่าบุหรี่ธรรมดา จึงถูกสูดเข้าไปในปอดได้ลึกกว่า จับเนื้อเยื่อปอดและดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดได้เร็วกว่า ยากที่ร่างกายจะขับออกมาได้หมด อาการใดที่ต้อง ไปหาพบแพทย์นะครับ 1. อาการไข้หนาวสั่น 2. ไอเหนื่อยง่าย 3. หายใจลำบาก หายใจสั่น หายใจไม่อิ่ม หายใจไม่สะดวก 4. แน่นหน้าอก 5. ปวดเมื่อยตามตัว 6. อาการทางระบบทางเดินอาหาร เช่น คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย เจ็บ หากเกิดอาการเหล่านี้ขึ้น ผู้ที่มีโรคที่เกี่ยวกับปอดอยู่ก่อนแล้ว เช่น โรคหืด หรือปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ